สเปรย์โรลออนระงับกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายที่แบรนด์เคลมว่าอ่อนโยนสำหรับ ช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมคะเป็นช่วงซัมเมอร์เนอะเด็กๆเขาก็จะพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆกันโดยเฉพาะน้องๆหนูๆวัย5ขวบขึ้นไปเนี่ยค่ะกิจกรรมเยอะอย่างหลานมองเนี่ยซนสุดแล้วเหงื่อแบบเยอะมากเลยนะสิ่งที่ตามมานะคุณคือกลิ่นเหงื่อกลิ่นรักแร้ไม่ต่างจากผู้ใหญ่เลยนะวันนี้มาแนะนำสเปรย์โรลออนสำหรับเด็กซึ่งเป็นสูตรอ่อนโยนโดยเฉพาะเลยไม่มีสารระคายเคืองแล้วกลิ่นคือแบบหอมมากคุณอยากรู้เดี๋ยวเช็คต่อกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ครั้งที่แล้วหม่องถอดสูตรโรลออนสำหรับเด็กชื่อแบรนด์ FORFRUIT นะคะ คุณแม่ๆลองไปไล่ดูคลิปเก่าเองนะ ครั้งที่แล้วเป็นสูตรที่แบรนด์เคลมว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กอ่อนโยนแล้วก็ไม่มีน้ำหอม 100% ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีอะคุณแต่ว่าครั้งนี้เขาเพิ่มมา 2 สูตรใหม่ โดยเลือกน้ำหอมจากธรรมชาตินะคะ เขายึดเกณฑ์มาตรฐาน 26 Allergen Free Fragrance นะ เป็นของสมาคมน้ำหอมนานาชาติหรือว่า IFRA นะคะ คือเขาปราศจากน้ำหอมที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวเนี่ยถึง 26 ชนิดด้วยกัน ที่สำคัญเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณน้องๆหนูๆเนอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปทดสอบแล้วก็ผ่านการรับรองว่าปราศจากการระคายเคืองจากสถาบันเดิมสแกนเอเชียเรียบร้อย อธิบายง่ายๆตามนี้ค่ะคุณว่าแบรนด์เขาเนี่ยเลือกเอาน้ำหอมที่มาใส่ในสูตรนี้นะก็คือเขาเลือกน้ำหอมชนิดที่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองมาโดยเลี่ยงการใช้น้ำหอมที่อาจมีผลทำให้เกิดการระคายเคือง 26 ชนิดนั้นไป จากนั้นเอามาผสมในสูตรใช่ไหมคะแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ที่ finish เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะไปให้สถาบันผิวหนังเดิมสแกนทดสอบอีกทีว่าไม่ทำให้เกิดการแพ้การระคายเคืองนะเพื่อความมั่นใจของคุณแม่ๆเนาะเพราะว่าเราจะไปให้ลูกเราใช้อะมั่นใจว่าปลอดภัยมั่นใจว่าระคายเคืองต่ำนะคะซึ่งแน่นอนว่าส่วนหนึ่งเขาก็อ้างอิงจาก IFRA นะคะซึ่งเป็นสมาคมน้ำหอมนานาชาติอันนี้คือมาตรฐานโลกอยู่แล้วนะคะส่วนผลการทดสอบก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมองว่าทำให้เราซึ่งมีลูกมีหลานเนี่ยมั่นใจได้ว่าคุณน้องๆหนูๆเขาสามารถใช้ได้โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองสองสูตรที่ว่าเนี่ยปรับปรุงใหม่อย่างที่บอกนะคะว่ามีการผสมน้ำหอมที่ปลอดภัยลงไปแล้วนะคะซึ่งเขามีชื่อว่า FORFRUIT DEODORANT Fairy Spray นะส่วนอีกสูตรหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่า FORFRUIT Deodorant Arthur Spray นะคะคุณดูสิน่ารักตะมุตะมีน่าใช้มากเลยเอาตรงๆเห็นแล้วอยากมีลูก <laughs> แต่ว่าต้องหาพ่อก่อนนะคะทั้งสองสูตรเนี่ย Active Hero ต่างๆก็จะเหมือนกับสูตรก่อนหน้าที่หมอรีวิวไปแล้วเขาก็จะมีตัวโพแทสเซียมออลัมนะคะที่เป็นตัวเหมือนมาช่วยลดเหงื่อลดกลิ่นตัวมีสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่นที่เป็นตัวมาต้านเชื้อแบคทีเรียซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์อะเนอะเสริมมาด้วยสารอีก 5 ตัวเต็มๆที่ลดการอักเสบการระคายเคืองงานคุณคือถ้าดู list ของ ingredient แต่ละตัวจะเห็นว่าเป็นตัวที่อ่อนโยนทั้งนั้นเลยเนื่องจากว่าเขายังคงคอนเซปต์เดิมไม่มีสารอันตรายผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังคุณที่อยากดูรายละเอียดคลิปเก่าคลิกไปดูได้นะคะคือหม่องลองใช้ของเขาเองมา2สูตรเลยคุณจะบอกว่ากลิ่นคือดีเลยอะสีชมพูเนี่ยจะเป็นกลิ่น feel หอมละมุนแบบดอกไม้ดอกไม้คือกลิ่นดอกไม้เขาชัดนะแต่ไม่ฉุนส่วนสีฟ้าจะเป็นแนวหอมหวานแบบ candy อะลูกอมแล้วทั้ง2สูตรคือกลิ่นติดทนนานอยู่คุณคือถ้าน้องๆได้ใช้น่าจะ work คือเราฉีดตอนเช้าใช่ไหมคะระหว่างวันเขาไปเล่นเจอเหงื่อตกบ่ายกลับบ้านมาก็ยังคงรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นตัวเนอะบอกว่าเด็กๆเขาก็เหมือนผู้ใหญ่อะถ้าเกิดเขามีกลิ่นตัวเดี๋ยวบางทีเพื่อนก็ล้อนะคะก็จะเป็นปมได้ในอนาคตเหมือนกันมันก็อาจจะทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจหรือว่าเกิดปมอะไรบางอย่างในใจเขาได้เหมือนกันนะแต่ FORFRUIT คือออกแบบมาได้ดีเหมาะกับเด็กๆนะคะสนับสนุนกิจกรรมของน้องๆหนูๆทุกกิจกรรมจริงๆทั้ง2สูตรเนี่ยราคาเท่ากันเลยคุณก็คือขนาด50 มิลลิลิตรราคา490 บาทคุณแม่ๆที่สนใจเนี่ยทักไปที่ Facebook ของเขาได้เดี๋ยวหมองใส่ลิงก์ไว้ที่แคปชั่นให้แล้วกันเนอะหรือว่าจะแจ้งว่าแบบดูคลิปนี้มาจาก GURUCHECK ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขามีส่วนลดพิเศษรวมถึงของแถมให้คือส่วนตัวหมองชอบมันเป็น product ที่หาได้ยากอะหมองขอไว้ให้ละนอกจากเขาจะมีทาง Facebook แล้วเนี่ยคุณเขายังมีทางออนไลน์แอปของ 7-Eleven นะคะหรือทางช่องทางออฟไลน์เนี่ยก็จะมีที่ Central นะคะด้วยกันทั้งหมด5สาขา ต้องบอกว่าเป็นสเปรย์โรลออนแบบใหม่ที่ออกแบบมาเฉพาะกลุ่มน้องๆหนูๆได้ดีจริงๆคือใส่ใจรายละเอียดตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบพวก active ingredient ต่างๆใช่ไหมคะรวมถึงแพ็กเกจดูสิแบบน่ารักกลิ่นก็เข้ากับวัยใสที่สำคัญใช้กับเด็กอะเนอะถ้าไม่มีการทดสอบเกี่ยวเรื่องของการระคายเคืองหรือว่าทางแพทย์ผิวหนังเลยมันก็ไม่น่าใช้แต่อันนี้เขาทำมาครบจบสร้างความมั่นใจให้คุณแม่ๆได้เนอะส่วนทั้งสองกลิ่นเนี่ยก็ออกแบบมาเป็นทางเลือกสำหรับเด็กๆได้ดีอะค่ะมองว่าเหมาะกับน้องๆทั้งสองกลิ่นเลยนะถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอาจจะเลือกสีชมพูนะคะหรือถ้าเด็กผู้ชายอาจจะเลือกเป็นสีฟ้าหวังว่าจริงๆเด็กผู้หญิงก็กลิ่น candy ได้เช่นกันนะสีฟ้าก็ยังโอเคส่วนคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีประวัติซึ่งลูกๆของเราเนี่ยแพ้น้ำหอมที่อยู่ในเวชสำอางเวลาที่จะใช้สูตรที่มีน้ำหอมถึงแม้ว่าเขาจะเลือกตัวที่ไม่ระคายเคืองมาแล้วอะเนอะอาจจะไม่สบายใจแนะนำว่ายังคงใช้สูตรเก่าของเขาที่ไม่มีน้ำหอมได้อยู่นะอันนั้นก็ work เช่นกันใครเคยลองซื้อให้ลูกๆหลานๆของเราบ้างแล้วนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยามองไปแล้ว